สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube และทางแฟนเพจ Hack Trade เจาะเกมการเงินนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตตลาดนะครับ แล้วก็ทำการบ้านกันนะครับสำหรับเตรียมตัวเทรดวันที่ 6 ตุลาคมนะครับสำหรับใครที่เป็น Full Time Trader นะครับหรือว่าเป็นสาย Day Trade คลิปนี้ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เซตกันก่อนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็อย่างที่เราได้คุยกันไปนะครับ ก็เซตหลังจากที่เขาลงไปทดสอบแนวรับที่ 1,600 จุด แล้วก็ดีดขึ้นมาได้นะครับ ตอนเช้าเนี่ยก็มีการเปิดกดลงไปนะครับผมแต่ว่าก็สามารถที่จะดีดนะครับขึ้นมาแบบค่อยๆขึ้นนะครับ จนสิ้นวันเนี่ยสามารถขึ้นมาปิดแถวๆบริเวณ 1624 นะครับ ก็อย่างที่เราคุยกันไปนะครับว่า trend line เส้นนี้นะครับมีโอกาสที่ถ้าหากว่าเขากระโดดไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะฟอร์มตัวนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ใหม่นะครับ โดยในการขึ้นในวันนี้เนี่ยก็กลุ่มน้ำมันเนี่ยก็เป็นตัวพากันขึ้นมานะครับผมเราไปดูตลาดต่างประเทศกันสักเล็กน้อยนะครับ ตลาดต่างประเทศนะครับ ในค่ำคืนนี้นี่ก็บวกขึ้นมาได้อย่างสวยงามนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะให้ดูกันเป็นพิเศษเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของน้ำมันนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสภาวะที่ค่อนข้าง bullish มากเลยนะครับสำหรับน้ำมันเนี่ย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าบ้านเราเนี่ยอิงกับน้ำมันเป็นหลักนะครับ เพราะว่าหุ้นตัวที่ Market Cap ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือกลุ่มปตทนั่นเองที่มีผลต่อตลาดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาเข้าเรื่องกันที่ TFEX เลยนะครับ ก็อย่างนี้ได้กล่าวไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราคุยกันที่ trend line เส้นนี้ใช่ไหมครับ เส้นกดเส้นนี้นะครับ ลักษณะเหมือนเซตนั่นก็คือพอเขาเบรกตรงนี้มาเนี่ยแถวแถว962เนี่ยแล้วเขายืนได้เนี่ยที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยมีโอกาสที่จะไม่ขึ้นก็ลงแรงนะครับ จะเกิดแท่งเขียวแรงหรือว่าแท่งแดงแรงติดๆกันนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็มาทันทีเลยนะครับผม ซึ่งเขาก็เลือกทิศทางขึ้นนะครับผม แล้วก็จะเห็นว่ารูปแบบเนี่ยก็คล้ายๆของเดิมเลยนะครับ นั่นก็คือขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยก็พัก ตรงนี้นะครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้าง bullish นะครับ เพราะว่าตลาดรอบๆเนี่ยก็บวกค่อนข้างสวยนะครับ รวมไปถึงน้ำมัน จุดที่สำคัญนะครับที่ผมอยากจะให้ดูกันนะครับผมตรงนี้นะครับหลังจากที่เขา break trend line เส้นนี้นะครับเขาจะมี trend line เส้นต่อไปนะครับ นั่นก็คือแถวๆบริเวณนี้นั่นเอง นั่นก็คือโซนที่เขากำลังติดติดกำลังขุกขิกขุกขิกอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าแนวโน้มระยะกลางนะครับ ตรงนี้นะครับหลังจากที่แนวโน้มระยะสั้นเนี่ยเขามีการเบรกขึ้นมา ตรงนี้แนวโน้มระยะกลางนะครับ ถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะเปิดกระโดดเหนือแนวนี้ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นการ confirm ว่าการ bullish ในรอบนี้นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับ เป้าแรกเนี่ยเราก็มองใกล้ๆก่อนแถวแถว986 นะครับผมแล้วก็เป้าถัดไปเนี่ยนั่นก็คือแถวแถวบริเวณ 1,000 เลยนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะ bias ทางด้าน long เป็นหลักนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาลงมาทดสอบแล้วเราก็กำลังคุยกันอยู่ว่าเขาต้องทำการเบรกบริเวณนี้ขึ้นมาได้ก่อน แล้วเขาก็ขึ้นมาได้ตามแผนของเราที่ได้วางไว้นะครับ ว่าถ้าหากว่าเราเล่นหน้า long แถวๆบริเวณ 962 เนี่ยบริเวณนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ ถ้าหากใครยังไม่ได้ชมคลิปอื่นๆของผมเนี่ยก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปใน EP 1 EP 2 ได้เลยนะครับ มาต่อกันที่หุ้นรายตัวกันนะครับผมสำหรับตัวแรกเนี่ยผมขอหยิบเอา CMO มานะครับ CMO จะเห็นว่าค่อนข้างเป็นรูปแบบที่ bullish มากเลยนะครับผมเพราะว่าการขึ้นของเขาเนี่ยก็เป็นแท่งเขียวยาวแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าผมก็ต้องเตือนก่อนนะครับในการ day trade เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยนั่นก็คือการสังเกตพฤติกรรมของหุ้นนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยเราเห็นว่ามีแท่งเขียวยาวแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าหากเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเราจะเห็นว่าพฤติกรรมของมันเนี่ยพอเขียวยาวปุ๊บเปิดกระโดดแล้วก็ปิดกดแดงเขียวยาวปุ๊บเปิดลงมาเขียวยาวปุ๊บเปิดกระโดดปิดกดแดงดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีไหวพริบนะครับหรือว่ามีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดนะครับถ้าหากว่าเราเป็น day trader แล้วเนี่ยเพราะว่าการที่เรา day trade เนี่ยมันเหมือนเป็นลักษณะของการที่เราจะต้องเข้าไปแย่งชิงทรัพยากรจากผู้เล่นคนอื่นๆในตลาดออกมานะครับซึ่งถ้าหากว่าเราขาดความรู้นะครับหรือว่าขาดความเข้าใจนะครับก็อาจจะทำให้เราเนี่ยตกเป็นเหยื่อของผู้เล่นคนอื่นในตลาดได้นะครับแต่ถามว่าตัวนี้เนี่ยก็ยังคงต้องนำเข้า watchlist day trade นะครับผมแล้วก็สังเกตพฤติกรรมมันไปต่อครับเพราะว่ายังไงเนี่ยรูปแบบของเขาเนี่ยนั่นก็คือการ break high นะครับผมยังไงถ้าเกิดว่าเป็นรูปแบบนี้เนี่ยผมก็จะไม่พลาดนะครับในการที่จะต้องเฝ้าติดตามหุ้นตัวนี้นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่า time frame week ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะเบรกโซนด้านซ้ายบนตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับผมถ้าหากว่าราคายืนเหนือแถวแถวบริเวณ170เนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าที่จะเก็งกำไรนะครับ ไปกันที่ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ CPL นะครับผมตัวนี้เนี่ยปกติก็อาจจะเป็นตัวที่ไม่ได้มี volume เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเขามีการกระชากขึ้นมาแบบนี้นะครับก็จะตกเป็นเป้านะครับในการเก็งกำไรของเหล่าบรรดา Day Trader นะครับ ถ้าหากว่าเราซูมเข้ามาดูนะครับกันที่ Time Frame Day เนี่ยจะเห็นว่าหุ้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแท่งเรียกแขกเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยพรุ่งนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าสามารถที่จะหาจังหวะเล่นได้นะไหมกันนะครับผมตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าพรุ่งนี้สามารถที่จะหาจังหวะเล่นได้ไหมนะครับ ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ Planet นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็เบรกกรอบขึ้นมาเช่นกันนะครับผมราคาเนี่ยก็ทะลุขึ้นมาอยู่ที่บริเวณ3.50 บาทได้นะครับผมถ้าหากว่าเราซูมออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่า Time Frame Week เนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ได้เข้าไปเก็งกำไรนะครับในวันก่อนหน้าตั้งแต่วันที่เขาจ่อเบรกวันนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็เข้ามาอยู่ในการบ้านผมทันทีเลยแล้ววันนี้ผมก็เข้าไปเล่นนะครับแต่ว่าก็ออกไปตั้งแต่โซนบนๆแล้วนะครับเพราะว่าผมเข้าในลักษณะของการ day trade นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาก็ยังปรับตัวดีดสู้ขึ้นมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ก็ต้องติดตามกันนะครับ ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ SEAOIL นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่เราได้กล่าวกันไปในต้นคลิปนะครับว่าน้ำมันเนี่ยบวกแรงนะครับดังนั้นเนี่ย หุ้นเหล่านี้เนี่ยเป็นหุ้นที่ถือว่าต้องจับตาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับ SEAOIL ซึ่ง SEAOIL เนี่ยถือว่าเป็นน้ำมันตัวเล็กนะครับเป็นอยู่ในกลุ่มน้ำมันแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวใหญ่เหมือนปตท.ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้เทรดหุ้นใหญ่หรือว่าใครที่ถนัดเทรดหุ้นเล็กเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ต้องจับตาเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือในกลุ่ม Energy อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ WP ตัวนี้นี่ก็เป็นตัวที่มี story นะครับในเรื่องของผู้ถือหุ้นนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับว่ามีถือหุ้นตัวนั้นตัวนี้นะครับก็ลองไปติดตามกันดูนะครับสำหรับหุ้น WP ในส่วนนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดในที่สาธารณะมากนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับผมเรามาว่ากันในส่วนของกราฟนะครับจะเห็นว่ากราฟเนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะทำไส้นะครับนั่นก็คือขึ้นไปแล้วโดนกดลงมาขึ้นไปแล้วโดนกดลงมาแต่ว่าวันนี้เนี่ยสามารถที่จะยืนบริเวณนี้ได้ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจครับ ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือกันกุลนะครับ ตัวนี้นี่ก็อยู่ในกรอบไซด์เวย์นะครับอยู่นานเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะทะลุขึ้นมา 5.2 บาทได้นะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นขวัญใจมหาชนอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ต้องติดตามกันนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะวิ่งยังไงนะครับเพราะว่าก็มีข่าวต่างๆนะครับสำหรับเรื่องของการทำกัญชาก็ดีนะครับผมในส่วนของหุ้นกันกุล ตรงนี้นี่ก็สามารถที่จะนำไปวางแผนในการเทรดกันได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ SELIC นะครับผม SELIC นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาซึมลงมาแบบนี้นะครับวันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมี volume เข้ามาได้แบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยผมจะเรียกว่าทรงงัดขึ้นนะครับนั่นก็คือมี volume เข้าแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเบรกเส้นกดขึ้นมาได้นะครับลักษณะนี้เนี่ยเราก็มองว่าถ้าหากว่าเขามีการเปิดกระโดดขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปอีกแท่งหนึ่งนะครับก็อาจจะมีจังหวะให้เราได้เก็งกำไรกันนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับนั่นก็คืออย่าง SE นะครับ SE นี่ก็เป็นหุ้นที่เราได้คุยกันไปในวันก่อนหน้าแล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างสวยงามถ้าหากว่าใครที่ได้ชมคลิปไปนะครับแล้วก็เฝ้านะครับก็เชื่อว่าน่าจะสามารถที่จะหาจังหวะในการทำกำไรได้นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับที่ผมได้กล่าวไปนะครับอาจจะไม่ได้นำมาพูดซ้ำนะครับแต่ว่าตัวที่ยังมีทรงกราฟที่สวยเนี่ยเราก็สามารถที่จะติดตามต่อไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับเหล่าบรรดาเทรดเดอร์ทุกคนที่กำลังอยู่ในช่วงของการ Survivor นะครับหรือว่า Day Trade นะครับที่กำลังพยายามในการสร้างกระแสเงินสดหรือว่า พยายามที่จะเอาชนะตลาดนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับประสบความสำเร็จกันตามความพยายามนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับผม Hack Trade นะครับเจาะเกณฑ์การเงินในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ